วันนี้ฮะทองคำมันจะบ้าไปแล้วนะฮะขึ้นไประดับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก นะราคาตอนนี้ที่กำลัง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด อะไรแบบเนี้ยนะฮะสูงมากนะฮะราคาทองคำโลกสูงมากแล้วก็ดูทิศทางเนี่ยมันจะไปต่อยังไงก็ไม่รู้นะครับอย่างที่ผมบอกนะ สองพันเจ็ดร้อย นี่มันพักไม่นานเลยนะมันเหมือนทะลุไปเลยจะเป็น สองพันแปดร้อย งงนะฮะ มีความเป็นไปได้นะครับหลังเลือกตั้งแล้วก็ยังมีสิทธิ์ขยับเขยื้อนต่อเราเห็น demand ที่ประเทศจีนที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะข่าววันก่อนนะก็ชะลอตัวลงนิดนึงเพราะว่าแอบแพงคนจีนก็ก็ก็อยากได้ทองกันนะแต่ก็แอบแพงนะฮะคือต้องเข้าใจก่อนอสังหาริมทรัพย์จีนมันตกต่ำทุกอย่างมันมาประเดประดังช่วงนี้และทองมันไปตอบโจทย์ของหลายๆคนคืออสังหาเนี่ยเป็นจุดที่เขาไว้เก็บความมั่งคั่งของคนจีนเมื่อช่วงก่อนแล้วกันนะ decade ที่แล้วนะช่วงที่จีนมีการเจริญเติบโต จี ดี พี สูงๆมากๆเติบโตมาจากอสังหานิยมเก็บอสังหาเพราะว่าเงินมันเบิ้ลเงินมันเบิ้ลเงินได้นะเพื่อนผมเนี่ยก็อย่างเนี่ยตัวอย่างหลายคนเลยนิยมซื้อบ้านไว้ซื้อเสร็จปั๊บปีต่อมา double double the price นะซื้อห้าล้านปีนี้ได้ปีนี้ขึ้นมาเป็นสิบล้านใครมันจะไม่บ้าอยากเก็บอสังหาทองคำก็ดูจืดจืดไปเลยเนาะคือคุณเก็บทองคำอ่ะมันเบิ้ลได้น้อยกว่าอสังหาแน่นอนนะตอนนั้นใครๆก็อยากจะไปเบิ้ลอสังหานะฮะก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเบิ้ลสองเท่าสามเท่าไปเรื่อยๆตั้งหลายปีนะครับก่อนมันจะ ก่อนมันจะแบบ settle นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเราเห็นการ decline เนี่ยเงินเหล่านั้นมันก็ไหลออกมา ไหลออกมาแล้วมันจะไปเก็บที่ไหนอะตอนนี้มันก็หาที่สิงสถิตไม่ได้นะครับ Bitcoin มันก็ไม่ได้ถูกบัญญัติไว้ในจีนสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาเก็บทองคำนี่แหละนะฮะ traditional ที่สุดก็แห่ซื้อทองกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีแรงซื้อตรงนี้อยู่นะที่จะถอนจากอสังหามาซื้อทองนะผมก็ยังคิดว่ามันดันมาเกิดช่วงนี้พอดี สองมันจะมาเกิดช่วงที่เป็นเอ่อบริกกำลังเรืองอำนาจนะสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประชุมกันที่คาซานใช่ไหมแล้วก็ประเด็นหลักที่สำคัญก็คือการลดความสำคัญของดอลลาร์ de-dollarization นั้นประเทศแต่ละประเทศที่มีเงินเก็บดอลลาร์อยู่นะเป็น reserve ก็ต้องไหลออกนะไหลออกไปไหนตอนนี้ก็ต้อง part หนึ่งมันก็ต้องมาทองคำนะเก็บทองคำไว้ก่อนทองคำดันตอบโจทย์กับหลายๆกลุ่มคนนะไม่ว่าจะเป็นประเทศเองนักลงทุนรายย่อยเองในจีนเนี่ย <laughs> มันก็มันก็ดันตอบโจทย์รวมถึงสถาบันด้วยที่ก็ดันไม่ค่อยแน่ใจเรื่องสถานการณ์ของเฟดที่ก็จะขึ้นดอกไม่ขึ้นดอกแถมสงครามอีกต่างหากพวกสถาบันเหล่านี้ก็กลัวนะฮะก็เอาเงินออกนะฮะเราสังเกตเห็นไม่ค่อยมีการขยายกิจการจ้างคนเพิ่มหรอกจ้างคนเพิ่มหรอกนะฮะมีแต่การ lay off คนก็ไหลมาที่ทองคำมันโดนสามปัจจัยบวกไปเลยนะประเทศเองสถาบันเองแล้วก็รายย่อยเองก็แห่เก็บทองเราเห็นอินเดียก็เก็บทองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่แปลกหรอกนะครับที่มันจะขึ้นมาเป็น all time high แล้วคำถามก็คือว่าไอ้แรงเหล่านั้นเนี่ยหมดแล้วหรือยังน่าจะตอบกันได้ในใจนะสำหรับตัวผมเนี่ยก็คิดว่ายังไม่หมดนะ บิ๊กเองก็ยังไม่ได้ว่าถอยทุกอย่างออกมาหมดใส่ไปหมดนักลงทุนรายย่อยที่จีนเองก็ยังไม่ได้ว่าถอดเงินทั้งหมดมาลงทองมันก็ยังไม่หมดมันยังมี demand ที่อยากได้อยู่เรื่อยๆนะฮะรวมถึงหลายประเทศเองก็จ้องจะเก็บเพิ่มเพราะว่าสถานการณ์ de-dollarization เนี่ยก็ยังไม่จบนะฮะสถานการณ์ยังไม่ดีงั้นทองคำจากจุดนี้ไปก็ยังบวกๆอยู่นะมันก็ยังตอบโจทย์อีกหลายๆข้ออันนี้การวิเคราะห์ผมนะผิดถูกยังไงก็แลกๆเปลี่ยนกันแล้วกันถือว่าเพื่อนคุยกันนะเพราะฉะนั้นอาจจะไปต่อได้อีกนะฮะแต่ว่าก็อาจจะย่อๆหน่อยถ้ามันแพงมากไปนะพักๆนิดนึงนะมันจะอะไรกระทะลุ สองพันเจ็ดร้อย รวดเร็วกันขนาดนั้นนะวันนี้ราคาที่ไม่ค่อยเห็นก็ได้เห็นแล้วนะ สี่สี่สี่ นะฮะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามราคาสมาคมค้าทองที่ก็อาจจะอัปเดตไปเมื่อวานนะประมาณสักตอน สิบหกนาฬิกานะเจ็ดนาทีเอ่อ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย มันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะ ราคาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะทองบาทละสี่สี่สี่เนี่ยอืม ซีดเลยนะซีด <laughs> สิ่งที่น่าสนใจครับเมื่อวานนะฮะมีการจริงๆไม่ใช่เมื่อวานหรอกมันมีการ request มาสักพักแล้วนะครับทางคือหลายคนทราบดีนะครับอินเดียเนี่ยเก็บทองไว้ที่อังกฤษนะฮะคืออินเดียกับอังกฤษเขามีความสัมพันธ์กันตั้งแต่สมัยก็เป็นอาณานิคมกันนะแล้วก็การรักษาความปลอดภัยต่างๆเนี่ยอินเดียเนี่ยตัดสินใจนะธนาคารกลางอินเดียเก็บทองไว้ที่อังกฤษจำนวนเงินนะหนึ่งร้อยสองตันโอ้โคตรเยอะนะครับฝากไว้ที่เกาะอังกฤษนะอังกฤษก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับแต่วันนี้ฮะเรียกคืนละการตัดสินใจของรัฐบาลรวมถึงแบงก์ชาตินะฮะของอินเดียนะครับมีการเรียกคืนทองคำที่เคยเก็บไว้ที่อังกฤษเนี่ยบอกไม่เอาละเก็บไว้ที่ของเราดีกว่านะเพราะที่เก็บที่อังกฤษเขามองว่าปลอดภัยในสมัยนั้นนะเพราะว่าถ้าเก็บที่อินเดียตอนนั้นหลายๆเรื่องนะเรื่องของ infrastructure อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ปลอดภัยแล้วโดนปล้นไปมันจะยังไงนะฮะวันนี้เขาคงมั่นใจในความเข้มแข็งของประเทศระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นตัดสินใจนะครับจะ ship another one hundred and two tons นะครับหนึ่งร้อยสองตันของคำนะจากอังกฤษนะกลับสู่มาตุภูมินะกลับสู่ประเทศไม่ได้ซื้อเพิ่มแต่ว่านะฮะแต่ว่าคุณต้องคิดดูนะว่าทำไมมันต้องเป็นช่วงนี้ทำไมมันต้องเป็นตอนนี้แล้วทำไมถึงอยากจะเอามาเก็บเองอะไรอย่างนี้มากมายนะฮะหนึ่งการเอามาเก็บเองเนี่ยแสดงว่าอันนี้เขาไม่ได้เขียนในข่าวนะคิดเองช่วยๆกันคิดแล้วกันไม่ค่อยไว้ใจ <laughs> เก็บเองหนึ่งไม่ค่อยไว้ใจเก็บไว้กับตัวเองนะ not your key not your coin หรือว่าคุณไปฝากไว้กับคนอื่นอะแล้ววันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นไม่ได้หมายว่าอังกฤษจะโกงแต่ว่ามันก็มีความนะเก็บไว้กับตัวเองก็ปลอดภัยสบายใจกว่าแบบนี้ดีกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจนะเลยต้องดึงเก็บกลับมานะทำไมมันจะต้องไปไป worry ทองตอนนี้ทั้งนั้นก็เก็บมาสักพักแล้วก็คำคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าแสดงว่าสนใจทองไงนะแสดงว่าสนใจทองแสดงว่าคิดว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่อาจจะเป็น safe haven เป็นจุดเป็นสิ่งที่อาจจะแก้ไขปัญหาบางอย่างในอินเดียได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อนุมานได้ไม่ยากว่าอินเดียยังคงมี demand ทางด้านทองคำ อยู่ อีกนะฮะอยู่อีกแล้วก็เสมอเสมอด้วยเพราะฉะนั้น ราคาทองคำที่บอกว่าสูงแล้วเนี่ยผมว่า หลายฝ่ายนะก็ยังจ้องที่อยากจะเก็บเพิ่มหลายฝ่ายก็จ้องจะเก็บเพิ่มเพราะฉะนั้นราคาก็ ดูดูกันให้ดีแล้วกันนะฮะ